วิถีหาอยู่หากิน เอาละครับ เจอตัวใหญ่แล้ว เดี๋ยวได้แหวกให้ดู นี่ครับโอ้โห มันขึ้นข้างบนนี่ สวัสดีครับนู่นสวัสดียามค่ำ นะครับ ช่วงเย็นแล้วครับ ช่วงนี้ฝนไม่ตกนานหลายวันครับ น้ำก็เริ่มหมดแล้วครับ ตอนนี้ครับ จะมีปลาครับ น้ำแห้งเดี๋ยวเราไปดูปลาข่อนน้ำเดี๋ยวไปดูครับว่ามีเยอะแค่ไหน นี่ครับผมเตรียมคู่มาแล้วครับ ได้ยินเสียงอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวลงไปดูก่อน เดี๋ยวพาไปดูกัน นี่ครับอุ้ยนั่นเห็นอยู่ครับเห็นอยู่ ได้ยินเสียงปลาอยู่ โอ้ยนี่ครับโอ้เยอะเลย นี่ใต้เท้าผมโอ้โห โอ้นี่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  โอ้ยมันแห้งเนาะ น้ำมันแห้งครับ อู้หูยนี่เพียบเลย ปลาช่อนปลาช่อน โอ้ยเดี๋ยวต้องจับแล้วครับ นี่ครับ โอ้ยเยอะเลยครับเยอะเลย เพียบเลย ปลาช่อนปลาช่อน โอ้ เยอะครับเยอะ จะไปไหน มันก็หนีตายของมันเนาะ โหเยอะเลย ดิ้นพงับขับอยู่เนี่ยครับ อุ้ยเยอะเลยครับ อุ้ยปลาเข็ง ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่ครับ ไปไหนไปไหนนี่โอ้ย ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ นี่ครับตัวใหญ่ ตัวใหญ่ โอ้ โห ใต้นี่เพียบเลยครับ โอ้ยดุกดุก ดุกเล็กนี่ก็เจ็บนะครับ อุ้ยปลาเข็ง ปลาเข็งน้อย ผมไม่เสียวอะไรครับเสียวปลาดุก อุ้ยเพียบเลย โอ้โห ตักเอาเลย ตักเอาเลย นะ ออกมา โอ้ย โอ้ยปลาดุก โอ้ย ได้ดุกกับตัวเจ็บครับ อะไรมาโดนขาตรงนี้ เข็ง ครับปลาดุก นี่ดุกไอ้ดุก โอ้ ไปซะแล้ว นะกลับมาจะไปไหน จะไปไหนจ้า นี่เป็นไงล่ะ นี่ ปลาช่อนครับจับได้ โอ้ตัวใหญ่เลยตัวนี้ โอ้ย นี่อยู่ใต้นี้ใช่ทั้งนั้นเลยครับ โอ้ยดุกด้วย ดีนะ ไม่โดนมือ เยอะเลยครับ ตรงนั้นนะยิ่งเยอะ แค่นี้อยู่เป็นคู่เลยครับ จับคู่โอ้ยจับได้ตัวเดียว อีกตัวไปไหนแล้วมานี่แล้ว โอ้ย โอ้ยสาม โอ้ย นี่ครับเอามุมเดียวครับมุมนี้มุมเดียว เนี่ยตรงนี้ที่มุมเดียวเอง เดี๋ยวไปหาต่อ เอาละครับ เยอะเลยครับ ผมเจอตัวใหญ่แล้ว เดี๋ยวได้แหวกให้ดู นี่ครับ โอ้โห มันขึ้นข้างบนนี่ โอ้ นู่นนู่นนู่นอีกครับ นู่นนู่นนู่นเห็นไหม ตัวใหญ่ โอ้ ไม่เห็น นู่นครับ นู่นนู่นนู่น โอ้ โอ้ ตัวใหญ่มันขึ้นอยู่บน เดี๋ยววางโทรศัพท์ก่อนนะครับ จับก่อน โอเคแล้วครับ วันนี้ค่ำแล้วครับ แต่ว่าที่ดูสว่างสว่างนี่คือแฟลชเขาช่วยครับ ก็ได้เยอะอยู่ครับ นะครับ ได้ตัวโตนะครับ คุ้มอยู่ครับ พอแกง พอแกง พอหมก <laughs>